สวัสดีครับ พบกับผมดรเอกฤทธิ์ เลี้ยงพาณิชย์ครับ กับที่นี่ที่เดิมครับ tiptalk dot tv ที่ที่คุณจะสามารถมาหาความรู้ดีๆในการพัฒนาธุรกิจหรือพัฒนาตนเองที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีหลังดูคลิปจบครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่จะมานำเสนอในสิ่งที่ซุปเปอร์คลาสสิกอีกเช่นเดียวกันครับ เป็นกรณีที่คนมาถามผมเยอะมากว่าอาจารย์จะทำยังไงธุรกิจถึงจะรุ่ง ทำยังไงถึงธุรกิจถึงจะไม่ต้องไปนั่งแข่งขันกันที่ราคาไปนั่งต่อรองราคาบีบราคากันจนเหลือมาจิ้นบางๆ สุดท้ายก็ต้องตายกันไปเพราะกำไรมันแทบไม่เหลือ ฮะทำอย่างไรถึงสามารถเข้าไปเสนอกับลูกค้าแล้วลูกค้าให้ความสนใจลูกค้าซื้อลูกค้าทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีกว่าลูกค้าคนหนึ่งจะวิ่งเข้ามาได้นะกว่าลูกค้าจะผ่านมือมาทั้งทียากแสนยากถ้าไม่อยากให้ลูกค้าปล่อยผ่านไปจะทำอย่างไรธุรกิจเราถึงจะรุ่งและสามารถทำธุรกิจได้ดี ก็ต้องบอกงี้ครับว่าในการทำธุรกิจของเราโดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเน้นการขายครับ การขายเน้นการขายสินค้าและบริการ เราพยายามจะนำเสนอเรื่องของฟีเจอร์ เรื่องของฟังก์ชัน เรื่องของการทำยังไงจะสามารถขายของออกไปได้ แต่วิธีการในการทำธุรกิจให้รุ่งในยุคใหม่สมัยใหม่นี้นั้นนะครับ ข้อแรกครับ อย่าแค่ขายสินค้าหรือบริการ อย่าพยายามที่จะขายสินค้าหรือบริการออกไปและเพราะว่าลูกค้านั้นไม่ได้ต้องการตัวสินค้าหรือบริการครับ บางคนบอกงง อ้าวจานซื้อของต้องอยากได้ของสิ เอาใหม่ครับ คุณซื้อเสื้อผ้ามา คุณอยากได้เสื้อผ้า หรือคุณอยากได้อะไร อ้าวจานซื้อเสื้อผ้าก็ต้องอยากได้เสื้อผ้าสิ เอาใหม่ครับ บางคนซื้อเสื้อผ้าตัวนี้มา เพราะมันดูเด่น ดูสวย อยากใส่แล้วให้คนมอง บางคนซื้อเสื้อผ้าตัวนี้มา เพราะว่ามันใส่สบาย มันลื่นดี ไม่อึดอัด บางคนซื้อเสื้อผ้าตัวนี้มา เพราะว่า มันสามารถใส่นอนสบาย คนซื้อเสื้อผ้าตัวนี้มา เพราะมันไม่ค่อยเลอะ มันซักง่าย เพราะจะเห็นไหมครับว่าเสื้อในการซื้อ แต่ละคนที่ซื้อก็จะมีปัจจัยในการตัดสินใจที่ แตกต่างกัน คนแรกต้องการที่ใส่แล้วให้คนให้ดูว่าสวย เพราะเขาก็มีปัจจัยข้อหนึ่ง ท่านถามว่าถามแล้วจะขายยังไงดีครับ มุ่งเน้นการแก้ปัญหาให้กับลูกค้า นี่คือปัจจัยสำคัญครับในการทำธุรกิจในยุคใหม่ยุคปัจจุบันโฟกัสที่ปัญหาของลูกค้า และพยายามที่จะเสนอสินค้าหรือบริการที่สามารถแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ ลูกค้าเดินเข้ามาจะซื้อเสื้อถามเลยครับ เสื้อผ้าพวกนี้นั้นพี่จะไปใช้ใน ถ้าถ้าเป็นเสื้อผ้าใส่เที่ยวโอเคใส่เที่ยวแน่นอนพี่ครับพี่อยากได้เสื้อผ้าแนวไหน หรือเสื้อผ้าพวกนี้พี่อยากได้อะไรจากมันเลย อ๋ออยากได้ใส่สบายโอเคอยากใส่สบายอย่างนี้เลยพี่ผมแนะนำเลยนะครับพวกเสื้อผ้าที่เนื้อผ้าใส่สบายเอ่อไม่ติดตัวแล้วเอ่อพี่เป็นคนเหงื่อออกเยอะไหมเออเหงื่อออกเออเหงื่อออกเหงื่อออกไม่ไม่เยอะอ่ะไม่เยอะงั้นไม่ใช่ประเด็นเพราะถ้าคนเอาเหงื่อออกเยอะผมจะแนะนำโซนนี้เพราะว่าเสื้อผ้าโซนนี้นั้นเออมันระบายเหงื่อได้ดีครับแต่ถ้าเกิดของพี่นั้นเออไม่ได้เป็นคนเหงื่อเยอะเพราะฉะนั้นอ่ะพวกนี้ใช้ได้หมดครับใช้ได้หมดครับบอกอ้าวเหรอเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเหงื่อออกเยอะมันก็ระบายดีมันก็ดีนะช่วงหน้าร้อนอ่ะถ้าพี่โฟกัสอยากได้เฉพาะอ่ะพี่โฟกัสอยากจะแบบซื้อเสื้อเผื่อที่แบบช่วงเหงื่อออกหน้าร้อนๆแล้วระบายเหงื่อดีไม่อึดอัดผมแนะนำพี่เอาโซนนี้เอาโซนนี้เป็นหลักแต่ถ้าเกิดพี่อยู่ห้องแอร์เป็นประจำได้หมดพี่ได้หมดอ่ะพี่เอาแบบไหนดีเออเว้ย เอาห้องแอร์บ้างก็ดีอ่ะโอเคพี่ช่วยได้อ่ะถ้าพี่อยากได้เสื้อผ้าลื่นๆเสื้อผ้าใส่สบายนะพี่ผมแนะนำพี่ประมาณเนี่ยพี่ ที่แขวนแขวนไว้เนี่ยพวกนี้เนื้อผ้าดีใส่สบายแต่บอกก่อนนะราคา สูงกว่าเพราะว่าระบายอากาศดีแล้วก็ใส่สบายพี่ต้องยอมรับก่อนนะว่ามันใส่สบายเนื้อผ้าดีแต่ว่ามันแพงพี่โอเคกับมันถ้าโอเคพี่ตรงนี้พี่พี่เลือกตรงนี้เลยแล้วพี่จะสามารถใส่สบายส่วนพี่ชอบลายไหนสีไหนพี่ดูเอาพี่ถูกใจอันไหนแล้วพี่จะอยากหาไซส์เดี๋ยวผมช่วยมาหางั้นพี่ดูตามสบาย เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเออของที่เขากำลังจะซื้อเขากำลังจะซื้อเพื่อจะมาแก้ปัญหาอะไรบางอย่างกับเขาและเขาก็จะ happy ในการมาซื้อดูไปดูมาพอดูจบเฮ้ยน้องลายไม่โดนว่ะไม่เป็นไรพี่เอาไว้เรามีลายใหม่มาทุกเดือนเดือนหน้าพี่มาดูใหม่พี่เผื่อลายจะโดนใจ ถ้าคุณเจอลูกถ้าคุณเจอคนขายของแบบนี้คุณรู้สึกไงฮะ อยากมาหาเขาใหม่ไหมโอ้โหแน่นอนมาเดินเดินดูดูแนะนำเสร็จสับไม่ชอบใจไม่เป็นไรพี่มาใหม่ได้ไม่ว่ากัน แล้วลูกค้าแล้วคนขายก็ไม่พยายามจี้ขายไม่ได้พยายามบีบบังคับการขายแต่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ ขณะเดียวกันครับบอกว่าอีกคนนึงบอกว่าอยากได้เสื้อผ้าแบบโอ้โหอยากได้แบบเนี่ยอยากได้เสื้อที่มันใส่ไปไหนแล้วมันแบบมันเหมาะกับบุคลิกกันแบบดูแล้วมันให้มันอยากใส่ให้มันดูหล่อขึ้นอ่ะเอางี้พี่ผมช่วยพี่อย่างงี้พี่เป็นคนอย่างงี้ไซส์นี้หุ่นนี้ประมาณนี้อย่างงี้อย่างงี้พี่หุ่นอย่างพี่เนี่ยใส่กางเกงทรงเดฟเนี่ยไม่เหมาะพี่อย่าซื้อเลยเพราะมันยิ่งไปโหไปเน้นต้นขาใหญ่ๆพี่เนี่ยไม่ work ผมแนะนำงี้พี่ถ้าพี่อยากจะใส่แล้วพี่ดูดีขึ้นนะพี่ซื้อทรงกระบอกพี่มันช่วยกลบปันมันช่วยกลบในช่วงของสัดส่วนที่มันไม่พอดีของพี่ใส่ทรงกระบอกซะคนจะมองไม่เห็นพี่ว่าต้นขาพี่ใหญ่ขาส่วนน่องพี่เล็กก็จะให้พี่ดูดูดูดีขึ้นแต่พี่เป็นคนตัวเล็กนะช่วงล่างพี่ใหญ่เพราะเป็นตัวเล็กนะพี่อย่าใส่เสื้อให้มันพอดีตัวนักมันจะเห็นแล้วว่าข้างบนข้างล่างไม่สมดุลกันพี่ใส่พองๆนิดนึงพี่ให้มันดูสมส่วนเข้าไว้ ท่านเขาจะรู้สึกแล้วว่าคุณช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา นะถ้าพี่ส่งนี้นะเอางี้พี่ดูหุ่นพี่ดูอย่างนี้แล้วเนี่ยเสื้อผ้าที่มันน่าจะเหมาะกับพี่นะพี่ที่มันช่วยแก้ปัญหาเรื่องสัดส่วนพี่ได้นะประมาณแถวนี้พี่ส่วนกางเกงพี่เดี๋ยวไปอยู่เชลฟ์โน้นพี่เลือกเสื้อก่อนเดี๋ยวผมช่วยดูกางเกงให้เดี๋ยวพี่เลือกเสื้อเสร็จพี่เรียกผมนะผมพาพี่ไปเลือกกางเกง แบบนี้ครับถึงจะช่วยแก้ปัญหาได้มากกว่าเดินเข้ามาโอ้ยพี่เลือกเลยพี่สวยทุกตัวเหมาะหมดพี่อย่างพี่โอ้ยไอ้พวกนี้คุณเคยเจอไหมชมแหลกเลยสุดท้ายซื้อไหมโอ้โหแม่งตอแหลได้โล่จริงๆงั้นในการที่คุณจะขายของให้ดีครับแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะ อย่างพวกร้านอาหารครับร้านอาหารเก่าๆเนี่ยที่มีกัปตันเจ๋งๆเคยเจอใช่ไหมครับที่ไปถึงปั๊บแนะนำอาหารเมนูเลยมาถึงปั๊บเออวันนี้มาอยากกินอะไร คนมาร้านอาหารอร่อยร้านอาหารหรูๆร้านอาหารแพงๆ บางคนอยากมากินอาหารอร่อยแต่อาหารอร่อยแปลว่าอะไรครับอาหารที่เขาอยากกินวันนี้มาอยากกินอะไรเป็นพิเศษ ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยดูเมนูแล้วไม่รู้จะกินอะไรนั่นแหละครับปัญหาของเขาไม่รู้จะกินอะไรในเมื่อเขาไม่รู้จะกินอะไรทำไงดี ก็นำเสนอเมนูเลยเอางี้พี่เอางี้เลยเฮียคนเจอเจอใช่ไหมไปร้านเก่าๆร้านคนจีนนี่นะเอางี้เฮีย ปลาไหมปลาเอาปลาไหมเออเออปลาก็ดีปลาวันนี้พี่ปลากระพงสดเลยเพิ่งลงมาเลยมากันประมาณนี้เอาตัวไซส์กลางนะมามาสดสดไซส์กลางนะเออดูแล้วแบบนี้เอานึ่งซีอิ๊วไหมมันเหมาะดีกินแล้วมันไม่เลี่ยนด้วยเอาไหมดีไหมเออดีโอเคเอาปลาหนึ่งตัวนะปลาก่อนเอาอะไรอีกมีปลาแล้วเอาผักหน่อยไหมนะกินแล้วจะได้มี วิตามินดีหน่อยอ่ะผักไหมพี่ผักไหมเฮียเอาผักไหมเออผักผักอ่ะชอบนุ่มชอบชอบแบบนุ่มหรือชอบแบบกรอบเออเอาแบบนุ่มอ่ะแบบนุ่มวันนี้นี่เอางี้ผมแนะนำนี่เลยนี่เอ่อ กุยช่ายขาวมาวันนี้มาเลยสวยมากเลยสดดีด้วยโอ้โหนุ่มๆมาแล้วโอ้โหอันนี้มาอย่างดีเลยไร้สารมาเลยโอเคเอามาเฮียผัดกับอะไรดีเฮียหมูสามชั้นโอ้โหเฮียหมูสามชั้นนะเฮียอายุขนาดนี้หมูสามชั้นผมว่าอย่าดีกว่านะเอาเป็นแค่เอาผัดธรรมดาพอดีกว่าหรืออยากใส่อย่างมากก็ใส่เนื้อหมูไหมเฮียหรือใส่เต้าหู้ก็ดีนะเอาไหมเต้าหู้จะได้สุขภาพหน่อยโอ้โหเดี๋ยวเขาคอเลสเตอรอลเฮียนะเออเออโอเคโอเคอ่ะมามาเอาเอาเอาน้ำน้ำไหมน้ำน้ำไหมน้ำน้ำเนี่ยนึกออกไหมครับ นี่คือวิธีการทำธุรกิจคือทำยังไงก็ได้ให้ get along ฮะคือไปกับลูกค้าแล้วช่วยแก้ปัญหาให้ solution ที่ดีและสุดท้ายลูกค้าได้สิ่งที่มันเหมาะกับเขาในแบบที่เขาอยากได้ หรือถ้าเกิดคุณไปขายของให้กับธุรกิจที่เป็น บี ทู บี ครับคุณไปขายของให้กับร้านค้าไปขายของให้โรงงานอุตสาหกรรมเช่นคุณเอาน้ำมันหล่อลื่นเครื่องจักรไปขายนะส่วนมากไปถึงเลยครับโอ้โหเปิดโบชัวเล่าประวัติบริษัทเลยครับเออประวัติศาสตร์บริษัทคุณยาวนานลูกมันแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ไหม สินค้าคุณบอกโอ้เนี่ยนี่นำเข้าจากอเมริกา น้ำมันมาจากอเมริกาแล้วช่วยแก้ปัญหาเขาได้ไหม อันนี้น้ำมันเกรดพรีเมียมน้ำมันเกรดพรีเมียมแล้วปัญหาลูกค้าหายไหม นั้นทำยังไงดีอาจารย์ก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าสิอ้าวถ้าทำไงอ่ะก็ไปหาสิครับว่าปัญหาของเขาคืออะไรอ่ะพี่วันนี้ผมมาแนะนำแนะนำเสนอเลยครับน้ำมันเครื่องตัวหนึ่งแต่ก่อนที่ผมจะบอกน้ำมันเครื่องผมดียังไงพี่คงไม่อยากฟังแต่ผมอยากรู้ว่าวันนี้พี่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องจักรอะไรบ้างที่ผมพอช่วยได้เอออ่ะเอาง่ายๆเลยพี่น้ำมันเครื่องตัวนี้น้ำมันเครื่องเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเพื่อช่วยหล่อลื่นเครื่องจักรถ้าน้ำมันไม่ดีเครื่องจักรมันจะเสียบ่อยเพราะฉะนั้นน้ำมันพวกนี้ส่วนที่ช่วยแก้ปัญหาลูกค้าได้ข้อที่หนึ่งเลยคือทำให้เครื่องไม่เสีย ทุกวันนี้พี่มีปัญหาเรื่องเครื่องเสียเพราะน้ำมันไม่ดีไหมครับ เออก็ไม่มีอ่ะไม่มีงั้นเลิกคุยต่อมาครับน้ำมันที่ไม่ค่อยดีนั้นราคาจะถูกแต่ต้องเปลี่ยนบ่อยทำให้ในหนึ่งปีต้องเปลี่ยนหลายครั้งการเปลี่ยนหลายครั้งเกิดอะไรขึ้นเครื่องจักรหยุดครับเพื่อจะเปลี่ยนสองต้องใช้พนักงานเข้าไปเปลี่ยนทำให้เสียเวลาในการทำงานใช้พนักงานจำนวนมากแต่ถ้ามันน้ำมันที่เกรดดีหน่อยการเปลี่ยนต่อปีมันจะน้อยลงแปลว่าพนักงานทำงานน้อยลงพี่ปัญหาเรื่องนี้เรื่องพนักงานทำอยากได้ให้พนักงานทำงานน้อยลงไหม เฮ้ยน้อยลงไงวะเอางี้พี่ น้ำมันทั่วไปนะพี่ที่ปกติมีในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยราคาเลยนะพี่ประมาณลิตรละพัน นะลิตรละพันนะพี่แต่ลิตรละพันเนี่ยอยู่ประมาณหกเดือนโดยเฉลี่ยในอุตสาหกรรมพี่นะหกเดือนแปลว่าปีหนึ่งเปลี่ยนสองครั้งคือใช้งบประมาณในการเปลี่ยนน้ำมัน สองพัน แล้วก็ต้องใช้คนเข้าไปเปลี่ยน ปีหนึ่งสองครั้งนะของผมน้ำมันของผมเนี่ยมันจะมีสารหล่อลื่นพิเศษแล้วมันคงทนทนความร้อนได้ดีมากปีหนึ่งเปลี่ยนหนเดียวพี่ลิตรละ หนึ่งพันห้าร้อย แปลว่าน้ำมันเดิมถ้าเกิดพี่ใช้เนี่ยเป็นเกรดทั่วๆไปเลยนะพี่เกิดลงทั่วทั่วงานคือเขาใช้เนี่ยปีหนึ่งเปลี่ยน สองพัน ของผมปีหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย ลดไปลิตรละห้าร้อยแต่ปัจจัยสำคัญไม่ใช่ว่าจำนวนลิตรลดไปเท่าไหร่พี่เรื่องเงินที่ลดไปคือส่วนหนึ่งปัญหาประเด็นที่มันลดปัญหาได้คือเครื่องจักรไม่ต้องหยุด หายไปปีละหนพี่แล้วพนักงานนั้นก็ทำงานน้อยลงปีละเครื่อง แล้วถ้าเกิดพี่ลองคิดดูว่าพี่มีสิบเครื่อง พี่ลองคูณดู ถ้าเกิดว่าน้ำมันของผมช่วยให้พนักงานของพี่ทำงานน้อยลง งดลดงบประมาณในการจัดซื้อได้ถ้าผมช่วยได้พี่ซื้อผม ถามว่าถ้าคุณเป็นคนซื้อครับแล้วคุณเจอคนเข้ามาขายของแบบนี้ครับคุณอยากซื้อกับมันไหม เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำมันของเรามาจากอเมริกาครับเกรดพรีเมียมบริษัทเราเปิดมาแล้วสามสิบปีจากคุณพ่อตอนตอนนี้รุ่นลูกมาดูแลประวัติศาสตร์เรายาวนานพนักงานเรามีฝีมือเรามีความเชี่ยวชาญมันไม่ได้ช่วยอะไรเขาครับ อันเน้นแก้ปัญหานี่เทคนิคสำคัญในการแก้ปัญหาคือเวลาคุณทำธุรกิจแล้วคุณไปขายของให้กับใคร คุณต้องดูครับว่าคุณกำลังเสนอขายให้กับใครแล้วใครมีอำนาจในการตัดสินใจ เวลาที่คุณเข้าไปหา เข้าไปขายนะฮะ ถ้าคุณขายครั้งนี้ปุ๊บอ่ะอย่างกรณีที่ผ่านมาครับไปขายน้ำมันใครบ้างที่มีส่วนตัดสินใจคนแรกครับซ่อมบำรุง นะคนที่สองฝ่ายจัดซื้อคนที่สามครับคนถือเงิน ต้องดูครับสามคนนี้เนี่ยปัญหาเขาคืออะไร และเขาอยากได้อะไรคนแรกครับฝ่ายซ่อมบำรุงพวกนี้แน่นอนครับปัญหาคือไม่อยากทำงานเยอะเพราะฉะนั้นคุณก็เสนอเลยครับธุรกิจของคุณนั้นลดเรื่องของการทำงานถ้าคุณบอกไปนั่งประชุมนะคุณเชิญ engineer มานั่งนะเชิญฝ่ายซ่อมบำรุงมานั่งฝ่ายบัญชีมานั่งฝ่ายการเงินมานั่งแล้วบอกเลยครับพี่ซ่อมบำรุงครับน้ำมันผมช่วยพี่ทำงานน้อยลงครึ่งหนึ่งต่อปี คุณ engineer พยายามดันไหมโอ้โหเชียร์เต็มเหยียด ฝ่ายจัดซื้อครับ ผมช่วยพี่ลดงบประมาณในการจัดซื้อ เค พี ไอ เรื่องงบประมาณจัดซื้อของพี่ลดลงครึ่งหนึ่งครับในส่วนของผม คุณว่าฝ่ายจัดซื้อ happy ไหมสุดยอด เจ้าของเงินคนถือเงินเลยครับ งบประมาณปีนี้ใช้น้อยกว่าที่วางแผนไว้ happy ไหม happy ทุกอย่างจบ ดังนั้นครับในการทำธุรกิจครับถ้าวันนี้คุณมีสินค้าอยู่ แล้วคุณอยากขายสินค้าตัวนี้ให้ได้ คุณพยายามหามุมที่สินค้าของคุณแก้ไขปัญหาลูกค้า แต่ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหาว่าธุรกิจของคุณจะไปต่อยังไง ง่ายมากคุณก็ไปดูแล้วกันว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณทุกวันนี้มีปัญหาอย่างไร แล้วคุณปรับธุรกิจของคุณให้สามารถกลับไปแก้ปัญหาของเขาได้ เท่านี้ธุรกิจคุณก็สามารถไปได้รุ่งมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าห้างดังในเมืองไทยของเรา เขาก็เปิดห้าง แล้วก็ให้คนมาเที่ยวห้าง มาช้อปปิ้งซื้อของในห้าง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือรถติดทำให้คนไม่อยากฝ่ารถติดไปห้าง ที่จอดรถมีจำกัด ขับรถไปถึงห้างรถก็ติดแทบตาย กว่าจะวนหาที่จอดได้แทบตาย สุดท้ายลูกค้ากลุ่มใหญ่ครับ ก็เลิกจะไปห้าง เพราะขี้เกียจเดินทาง งั้นมองใหม่ ทำยังไงครับ ห้างถึงจะการถึงจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ นั่นก็คือปัญหาลูกค้าคือลูกค้าไม่เข้าห้าง ก็ทำยังไงครับ ทำยังไงให้ลูกค้าซื้อของได้โดยไม่ต้องมาที่ห้าง นั่นแหละครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ห้างสรรพสินค้าครับทำแอปพลิเคชันบนมือถือให้ลูกค้าสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ เขาเป็นห้างครับ แต่เขามองเลยว่าเป็นห้างคนส่วนหนึ่งมาได้ คนส่วนหนึ่งมาไม่ได้ ทำยังไงให้คนที่มาไม่ได้ ยังคงซื้อของอยู่ ก็คือซื้อของบนออนไลน์ซะ และสินค้าบางอย่างที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปดู เช่นอะไรบ้าง อยากซื้อเสื้อยี่ห้อนี้ รู้อยู่แล้วว่าใส่ไซส์นี้ ดังนั้นดูรูปบนออนไลน์ ชอบไหมชอบซื้อ หรือซื้อของที่ในจากในซุปเปอร์มาร์เก็ต นะคือประเภทที่ไปถึงก็หยิบหยิบหยิบพวกที่ไม่ต้องเลือกไม่ต้องไปนั่งเคาะเคาะเคาะหรือจับหรือบีบ พวกนี้เลยครับ มาถึงเปิดเลยครับอ่ะเอาหัวหอม เอาหัวหอมแพ็คหนึ่งนะเอามะนาวแพ็คหนึ่งเอาเอาเอากระหล่ำมากระหล่ำก็เอาสักเออดูไซส์ดูไซส์เอาประมาณนี้มากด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 ของถึงบ้าน บางคนบอกอาจารย์ก็ไม่ใช่ทุกคนนี่ก็ไม่ได้ให้ขายทุกคนไงครับใครที่อยากไปห้างก็จงไปห้างแต่คนที่อยากซื้อของและไม่อยากไปห้างคุณก็แก้ปัญหาให้เขาซะด้วยการให้เขาได้ซื้อของโดยที่ไม่ต้องไปห้างไงครับ นั่นก็คือทำให้ทำไมธุรกิจทุกวันนี้ธุรกิจออนไลน์ถึงทำสามารถเติบโตได้ดีเพราะเขาสนองนีดของคนที่อยากได้ของแต่ขี้เกียจไปซื้อ ของพวกนี้บางอย่างไม่ต้องซื้อไม่ต้องอ่าไม่ไม่ต้องไปลองครับอย่างซื้ออะไรซื้อกล้องซื้อกล้องถ่ายรูปไม่ต้องไปลองครับก็อ่ารีวิวชอบใจก็ซื้อพวกนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือเน้นของการแก้ปัญหากับลูกค้าทำธุรกิจอย่างไรครับมองให้ออกครับว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณทุกวันนี้มีปัญหาอะไรและคุณปรับธุรกิจของคุณเพื่อมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้ถ้าทำแบบนี้ได้ลูกค้าเยอะขึ้นมากมายกำไรดีขึ้นไม่ต้องฟันกันที่ราคาแล้วธุรกิจของคุณก็จะรุ่งครับ ติดตามผมได้ครับในเว็บไซต์ของผมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปทอล์ก ดอท ที วี มีคลิปดีๆและมีหลักสูตรมากมายรออยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบผมนะครับก็กดไลค์กดถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าชอบฟังผมพูดก็กด subscribe ครับติดตามผมมาไว้และถ้าหากว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ดูแล้วครับก็ไปแชร์ให้คนอื่นครับได้มีความรู้ดีๆแบบนี้ติดตัวไปบ้างแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับที่ขึ้นด้านล่างและขึ้นก่อนวิดีโอคลิปของผมครับซึ่งวิดีโอเหล่านี้ครับก็ช่วยๆดูหน่อยแล้วกันนะครับเขาจะได้เป็นแรงสนับสนุนให้ผมนั้นได้พัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านชมฟรีกันไปได้เรื่อยๆครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับพบกับผมดรฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์ในคลิปต่อไปได้ครับสวัสดีครับ